สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้ว แผนวันนี้กะจะไปจอดนอนแถวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1หนองคายเวียงจันทร์กะเอาฟิลติดริมแม่น้ำโขง มาดูสิคะว่าจะได้จอดนอนตรงไหน และบรรยากาศเป็นยังไง พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดหนองคาย แวะเติมพลังลุงดำและคาเฟอีน แล้วหาร้านส่งซักผ้าทิ้งไว้
แวะซักผ้ากันก่อนนะครับ 39 องศาตอนนี้ เวลาบ่ายโมงตรง
ระหว่างนั้นไปสำรวจพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1
นี่
เท่าที่ดูพื้นที่แล้ว น่าจะไม่เหมาะแก่การจอดนอนเท่าไหร่ ไปหาของอร่อยๆกินกันก่อนดีกว่า เผื่อมีความคิดที่โลดแล่น และคงพลาดไม่ได้เลยกับเมนูนี้ แหนมเนือง คู่เมืองหนองคาย ไปลิ้มรสพร้อมชมบรรยากาศกันค่ะ
พี่จอดรถตรงไหนครับ ขอบคุณครับ
ที่นี่ครับ 4 ท่านครับ
ชิมน้ำจิ้มก่อน
ส่วนตัวคือชอบแหนมเนืองร้านนี้ โดยเฉพาะรสชาติของน้ำจิ้ม และอีกเมนูที่พลาดไม่ได้เลย หมูห่อใบชะพลู ย่างมาแบบร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ หลังจากเติมพลังกินกันจนอิ่มแบบหายอยากแหนมเนืองกันไปเลย ตั้งแต่รถทริปภาคอีสานมา ยกให้ร้านนี้เป็นที่หนึ่งในใจเลยค่ะ ชอบชอบ
รถก็จะขับ กินก็จะกิน
ล้างปากจะได้แก้เลี่ยน ต่อด้วยไปเอาผ้าน่าจะเสร็จแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้
40 องศาครับ
หาห้างเดินเล่น พร้อมกินเย็นๆเพิ่มเติมอีกสักหน่อย
ตอน 4 โมง
วันที่ไปตรงกับแผ่นดินไหว ตลอดการเดินทางที่ขับรถกันมา ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ <laughs>
อืม
เริ่มเย็นแล้ว ขับรถไปสำรวจเส้นทางถนนติดริมโขง เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลือกสุดท้าย อยู่แถวหน้าวัดลำดวน
สวัสดีพี่สาวชาวต่อด้วยครับ มีความสนับสนุนมานะครับแล้วก็ขอแก้ข่าวเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับขอแก้ข่าวส่วนแรกด้วย นะครับที่ว่ามีการร้องเรียนนะครับเรื่องการใช้เสียง นะครับเป็นการเข้าใจผิดนะครับระหว่างโรงแรม นะครับ โรงแรมเบื้องหลังครับ ทางโรงแรมนะครับไม่ได้โทรไปร้องเรียนนะครับทางโรงแรมสนับสนุนประเพณีนะครับอย่างเต็มที่และให้ใช้ห้องน้ำตั้งแต่วันแรกมาแล้วเป็นการเข้าใจผิดนะครับของลูกค้านะครับที่ไม่เข้าใจ ในรอบตัดเชือกนะครับคืนนี้นะครับ อีกไม่นานเกินรอครับ
ลูกสาว นอนหลับ ไปไหมครับ
หลังจากเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบ feel ดี วิวเด่น บรรยากาศยามเย็นได้ หันไปเห็นลานจอดรถวัดจีน อยู่ตรงข้ามกับลานวัฒนธรรมพญานาค แจ่มเลย วิวสวย ไปติดต่อสอบถาม หากจอดรถนอน คิดคันละ100 บาท มีห้องน้ำ อาบน้ำได้ ตกลงเราจะจอดนอนกันที่นี่ เดินกลับไปเอาลุงดำย้ายมาตรงนี้ ได้ตำแหน่งจอดแล้ว ค่อยไปเดินถนนคนเดินริมโขง พร้อมกับชมบรรยากาศกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คันนั้นมาหมด รู้สึกชาร์จไฟมันมี แต่ของเราก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมัน95 96%แต่ของเราว่าเราก็เปิดแอร์ปุ๊บก็จะ
อร่อยครับ
ใช้ไฟทั่วไปไม่มีอะไร
ส่งท้ายเข้านอนคืนนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ เช้าเช้าจะมีคนมาออกกำลังกาย วันที่ไปอากาศดูฟุ้งๆ ได้เวลาเปิดท้ายจิบกาแฟแล้วสินะ จัดการเตรียมตัวเก็บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ต่อด้วยเดินไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ มูลนิธิส่งเสริมคุณธรรม เต็กก่าจีไน้เกาะ วัดจีน ลานวัฒนธรรมพญานาค หนองคาย หากออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ